สายลมขออีกทีพี่ <coughs> สเลดมา สายลมช่วยโบกพลิ้วทำเราตายใจ เยี่ยมลืมพี่ <laughs> ไถเหมือนเดิมเลยตายฮะ ขออีกทีครับพี่ ใจ สายลมช่วยโบกพลิ้วทำเราตายใจ สุดท้ายกลายเป็นพายุพัดพังทลาย อาทิตย์ที่เคยสาดแสง ยังมีวันจะดับลับฟ้าลงได้ มันคือภาพเตือนใจเราไว้